สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ เจ็ดโมงเช้าวันอาทิตย์ที่สิบสองพฤษภาคม หกเจ็ดค่ะ อินดี้เขาหลุดว่าสัญจาพี่น้อง เนี่ยอินดี้เขาหลุดค่ะนี่ไง
สลัดเขาสลัดเขา
สลัดเขาแล้วค่ะ
ปีสาม
เขาปีสามค่ะนี่ค่ะพี่น้องค่ะ อินดี้สลัดเขาแล้วค่ะ อินดี้ อินดี้สลัดตอนไหนลูก
เขาเขาสองแม่นบ่
เขาแหลกกิ่งเทียนนั่นเดี๋ยวเขาขายไปละ
นั่นอันนี้ก็เขาสองนี่
สองอันนี้สามได้นี่
ฮะ ยิงสองขายไปสิ
สาม
ยิงสองขายไปแล้วบ่
เออ เอออันนี้เขาสองเนาะเขาปีสองสลัดเขาปีสอง โอ้ ตามหาเขาได้ค่ะบัดนี้
อินดี้ ใหม่ๆเลยขึ้นง่า
ลุงอ้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
พี่น้องคะผู้ใดบ้านได้กดติดตาม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ภารกิจตามหาเขา
ตามหาเขา
สดๆเลยครับ
เออ เขารุดนี่ก็ขายได้เด้อค่ะนี่
สดๆเลยตัวนี้
เนี่ยค่ะ
โอ้งามงามผลมาลาเต็มเขาเอิ้นนี่
พี่น้องผู้ใด ผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อมาเด้อค่ะ
หาอีกเขาหนึ่งมาดิ
นี่ค่ะใครติดต่อมาก่อนก็ได้ก่อนเด้อค่ะเด้อ
อินดี้
อินดี้
สลัดเขาแล้วแสดงว่าติดทับเบิดแล้วนี่ทับติดเบิดแล้ว
ทับติด <laughs> อินดี้สลัดเขาไว้ไหนลูกอีกอันนึง เจ็บไหม เอาเขามาให้หยัง เอาเขามาให้หยังบ่ต้องเขามาลูกบ่ต้องเขามาไปออกไปเร็ว
เห็นแล้วอันนี้เห็นแล้วยิงสองเห็นแล้ว
มาหน่อยบ่ต้องเขามา สายอีกอันนึงอยู่ในนันบ่า
เห็นแล้วสองทิ้งแล้ว
โอ้
มือพอดี
นี่ค่ะอินดี้ นะคะ อีกอันนึงอยู่ฝากพุ่นบ่ นี่ค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเด้อค่ะถ่ายถ่ายรูปน้ำ โอ้ อินดี้สลัดขาวเดียว
เอาหันมาหันมาหันมาพี่
หันไปหาพร้อมดิ <laughs> เอาทานี่วะ <laughs> หันไปหาอินดี้ไปถ่ายกับอินดี้ด้วย
ไม่ใกล้หรอก อินดี้
<laughs> นี่ค่ะ อินดี้ขอบใจนะ
ผลมาละเต็ม
เออ
นี่ก็เป็นผลมาละเต็มนี่
นี่ค่ะ
ราคาดี
นี่ค่ะ
ขายตามผลมาละ
นี่ค่ะ ใครอยากได้ติดต่อมานะคะ
ฟังเสียง ของแท้ โอ้มันปูนเนี่ยนี่
ใครอยากได้ติดต่อมาเด้อค่ะเด้อ
อ้าว
ศูนย์เก้าหกสามเก้าห้าหกห้าห้าหนึ่ง
โอ้ย เดี๋ยวจะเอาอาหารให้เดี๋ยวเอาเลยมาดิ หา เอฟ ซี บอกเบิ้งอาหารและการให้อาหาร
เอฟ ซี รอการให้อาหารนะคะอาหารเม็ด อาหารข้นนะคะ นี่อินดี้สลัดเขา
มีเปลือกแตงโมมาฝากด้วยนะวันนี้นี่
อ่ามีเปลือกแตงโมด้วยวันนี้พี่น้องค่ะความกินง่ายของข้าเจ้ากินง่ายเลี้ยงง่าย
เอาหันมาทายมาพี่หันมาพี่
กินง่ายเลี้ยงง่ายมึงนะคะ
ใจเย็นๆนะ
นี่ค่ะแตงโมเขากินแล้วแม่นบ่คะ
เบิ่งจะเฝ้า
เปลือกแตงโมนี่ เขาเจ้ามักคักค่ะพี่น้องยางน้ำกลน
มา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 ลูกมา มาเดี๋ยวใจเย็น
<laughs> มามามากินลูกมากิน
กินกันทุกคนไปกินกันทุกคน
มามาขอโทษค่ะมามาเร็ว มาลูกมา เจ๊เก่งเก่งมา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  เออมามาลูกเอ้ยสลัดเขาพี่น้อง พ่อเขาต้องเขาต้องพ่นยาให้แล้วบอ
มันนี่ บอกบอก
เออ
บ่เจ็บมันบ่เจ็บเลย
เออ
ธรรมชาติ
สลัดแล้วนะคะ
เขาอยู่ป่าเขาก็ธรรมชาติของเขา
อินดี้สลัดเขาแล้วจ้า อืม ปีที่แล้วสลัดช่วงใดวะ
กะลา
มกรา มกรากุมภาอันนี้เดือนพฤษภา สลัดเขาล่ะพี่น้องค่ะเบิง
ของเร็วของเร็วเด็กๆของเร็ว ของเร็ว
มามากินลูกมากิน
ของเร็ว
มามากินมากิน
เดี๋ยวเอาหัวอาหารหน่อย
มามากินลูกมากินไม่ต้องกลัวแม่หรอก
เช็คสต็อกครบวะ
เช็คสต็อกก่อนนะคะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวใหญ่แปดตัวเล็ก ตัวเล็กไปไหนตัวหนึ่ง ตัวเล็กก็ครบตัวเล็กหกนะคะ อุ้ยพี่น้องค่ะ เขาอินดี้หลุดแล้วเจ็บบ่อินดี้
เจ็ดพันได้ราคานะ
มาละเต็มนะคะเขา เจ็ดพันห้าโทรมาเลยนะคะศูนย์เก้าหกสามเก้าห้าหกห้าห้าหนึ่งนะคะ ใครพร้อมโอนก็โทรมาเลยจ้าเขามารับเต็มนะคะ เจ็ดพันห้าร้อยบาทศูนย์เก้าหกสามเก้าห้าหกห้าห้าหนึ่งค่ะ เน้นโทรนะคะเน้นโทรค่ะ เขาอินดี้ งามบ่คะพี่น้องคะ อันนี้ถ้าพ่อเยอ่นเพิ่นเอาถ้าลุงอ่นเอาไอ อาหารเม็ดมาให้ค่ะ เมื่อกี้กินแตงโม เปลือกแตงโมนะคะแตงโมที่เขากินหมดหมดกินที่เขากินแล้วนะคะเปลือกเพิ่นมาให้เลยค่ะเฮ็ดเป็นชิ้นน้อยๆพอดีคำเนาะค่ะ
หวานมาแล้ว
อาหารเม็ดมาแล้
ช่วงนี้ไฮไลท์จังหน่อย
วช่วงนี้บำรุงค่ะเพราะว่าหญ้าเขาบ่ค่อยถึงค่ะ
ก็อินดี้ <laughs> อินดี้ว่าเขาคือเป็นแปลกๆกับอินดี้
<laughs>
อาหารเม็ด
อาหารเม็ด ของเบทาโกค่ะไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะคะซื้อเอง
สบาย
สูตรศูนย์สองสี่มาน้อยออกไปเด้อลูกอย่าเข้ามา สูตรศูนย์สองสี่จ้ะสำหรับ
สบายตัดหญ้าให้
วัว วัว ท้องนะคะนะคะ เราเอามาให้กวางกินนะคะ ตาเอ ตาเอเอพิวรอค่ะกับพี่น้องค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะเขากวางหลุดเดี๋ยว นี่ค่ะ เบิงเบิงเบิง อินดี้ชัดๆนะคะ อินดี้เงยหน้ามาดูชี้เขากวางเห็นแล้วคะ เขาหลุดค่ะพี่น้องค่ะ เขาหลุด อินดี้เขาหลุด <laughs> ค่ะ เขาหลุดใหม่ๆนะคะ มาถึงก็เห็นเลยค่ะวันนี้นะคะ เก็บไปเรียบร้อย คนนี้น้อง โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห น้องโอ้โห
เอิ้นขวัญ พ่อแม่
กวางน้อยเราเหลือว่างอยู่สามตัวนะคะ โทรมาได้เลยจ้า ศูนย์ เก้า หก สาม เก้า ห้า หก ห้า ห้า หนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งในประเทศนอกประเทศต่างประเทศนะคะ แล้วก็ ขอบคุณที่ สำหรับกำลังใจขอบคุณที่ไม่กดข้ามโฆษณาขอบคุณ นี่ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าด้วยค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ